สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมบอสพอจากช่องบอสพอ Channel นะครับ ตอนนี้บอสพอก็อยู่ในเกม Mu Classic สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรม ขุมทรัพย์โชคนะครับ ขุมทรัพย์โชคกิจกรรมนี้มี สาม วัน มี สาม วันนะครับ นั่นก็ จะมี ไอเทมนะครับที่เรา ต้องใช้ชื่อไอเทมว่าตั๋วสุ่มรางวัล เราก็จะได้จากกิจกรรมต่างๆ ภารกิจต่างๆ ที่เราทำในแต่ละวันนะครับ ได้แก่ท้าทายปราสาทโลหิต สาม ครั้งก็จะได้ หนึ่ง ตั๋ว ท้าทายจัตุรัสปีศาจ สาม ครั้งได้ หนึ่ง ฆ่าบอสแดนลับ สาม ครั้ง ซื้อไข่ทองคำ สี่สิบ ฟอง เอาชนะบอสเหนือชั้น สอง ครั้ง ฆ่าบอสสิทธิพิเศษ หนึ่ง ครั้ง เข้าวิหารคาลิมา หนึ่ง ครั้ง บริจาคสมาพันธ์ ห้า ครั้งนะครับ หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จนะ มันก็จะมี รับรางวัลนะครับ เราสามารถที่จะ รับได้ กดรับทีละอันก็ได้นะ หรือว่าจะกดรับในคลิกเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้วงล้อโชคนี่ก็คือ อ่าเรานำตั๋วเมื่อกี้แล้วฮะ ตั๋วสุ่มรางวัลเนี่ยมาหมุนวงล้อ ซึ่งก็จะมีรางวัลใหญ่อยู่ สาม รางวัลนะครับ อันนี้ก็คือผลไม้ขั้นสูง ชุดหินเทพเครื่องประดับนะ และก็ หีบเลือกยาตาวุธปีกนำโชคนะครับ ปีกสี่ อ่าเพื่อนอ่าปีกห้านะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ปีกก็สามารถที่จะหาได้จากกิจกรรมนี้ แล้วก็มีอัญมณีโชคนะครับ สองตัวนี้เนี่ยก็คงจะเป็น เบสิกเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะมีกล่อง กล่องเครื่องประดับต่างๆ อันนี้ก็แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์ที่เราอยู่นะ เซิร์ฟเวอร์ไหนที่เปิดนานแล้วก็จะมี เครื่องประดับที่เยอะแยะกว่านี้นะครับ และก็ตัวนี้เป็น คอลเลกชันสูงสุดก็คือเอาไปตี ตีบวกนะครับ ตีบวกชุดในกิจกรรม ฤดูการแข่งขันข้ามเซิร์ฟนะครับ มันจะมีคำว่าทบรวมตรงนี้ เราสามารถเอามาตีตรงนี้ได้นะครับ ตีบวกตรงนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราตอนนี้บอสอ่าแล้วก็ยังมีแพ็คเพชรด้วยนะฮะอันนี้ใช้เพชรซื้อนะ ซื้อไอเทมต่างๆนะครับ ก็มีแพ็ครังสรรค์ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด แพ็คผลไม้คุณสมบัติพิเศษ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด แพ็คล่าขุมทรัพย์สูงสุด ได้ ตัวล่าขุมทรัพย์มายันนะครับ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด อัญมณี เอช พี ห้าสิบ เม็ด เก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด แพ็คแหวนเหนือชั้น หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด แพ็คล่าขุมทรัพย์ deluxe หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด แพ็คสร้อยเหนือชั้นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด แพ็คสัตว์ขี่สีม่วง สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด อันนี้หาง่ายอยู่นะ <laughs> แล้วก็สุดท้ายคือแพ็คธาตุนะครับ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรนะ อันนี้คือสีม่วงครับ แพ็คธาตุสีม่วงนะ และก็ยังมีซื้อแพ็คโดยตรงนะครับ จะมีแพ็ค return รอยเท้าชิงจูนะ หกร้อยสี่สิบเก้า บาท นี่ก็เป็นรอยเท้าของชิงจูนะครับ เอช พี สูงสุด คุณสมบัติพื้นฐานนะ เพิ่ม เอช พี สูงสุด สองหมื่นสองพันห้าร้อย Attack หนึ่งพันห้าร้อย Defense เจ็ดร้อยห้าสิบ และก็คุณสมบัติพิเศษก็คือสกิลเพิ่ม Damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้รอยเท้าและก็เพชรอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะ อันนี้ต่อมาคือกล่องของขวัญซูฟูนะครับ อันนี้กล่องของขวัญซูฟูนะ หลังจากใช้จะได้รับไอเทมทั้งหมดนะครับ ไอเทมที่มีก็คือ ยันโบราณสายฟ้าขั้นหนึ่ง ยันโบราณสายอ่ายันโบราณไฟอ่ะเมื่อกี้ยันโบราณสายฟ้า อันนี้ยันโบราณไฟนะครับสำหรับยันโบราณสายฟ้านี่มันเพิ่มคุณสมบัติพื้นฐานก็คือ Attack หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า สกิลเพิ่ม Damage สองเปอร์เซ็นต์ ยันโบราณไฟ Attack หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สกิลเพิ่ม Damage สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยันโบราณชีวิตและความตายขั้นหนึ่งนะครับ เพิ่ม เอช พี สูงสุด ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า Defense สามร้อยสิบสาม สกิลท่าน Damage ไปอีก ศูนย์จุดแปด นะ ต่อไปเป็นยันอะไร ยันโบราณกลืนกิน เอช พี สูงสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า Defense หนึ่งร้อยแปดสิบแปด สกิลต้านทาน Damage อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยันยุคการโบราณขั้นหนึ่ง เอช พี สูงสุด หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ Defense สามร้อยสิบสาม สกิลต้านทาน Damage อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ได้กี่ชิ้นอะ เจ็ด หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ยันโบราณอากาศขั้นหนึ่งนะครับ เอช พี สูงสุด หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ Defense สองร้อยห้าสิบ สกิลต้านทาน Damage ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายยันโบราณน้ำแข็งขั้นหนึ่ง เอช พี สูงสุด แปดพันสองร้อยห้าสิบ Defense หนึ่งร้อยแปดสิบแปด และก็คุณสมบัติพิเศษ สกิลต้านทาน Damage ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหากใส่ครบเซตนะ อ่าใส่ครบเซตนะครับ จะมี ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชิ้นเนาะ มันจะเพิ่ม skill ชุดนะครับ รูนวิญญาณ คุณสมบัติพื้นฐานของเซตยันโบราณจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้มูลค่าก็ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ อันนี้กล่องของขวัญ ลิงโบ ลิงโบนี่ก็จะเป็นอ่า อ่า เซต item นะครับ อันนี้ เซต item อาชีพรองนะ ทั้งซูฟูและก็ลิงโบนี่ก็เป็นอาชีพรองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชิ้นเหมือนกันนะ เงาเกล็ดสวรรค์ขั้นหนึ่งนะครับ Attack เพิ่ม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า skill เพิ่ม damage สองเปอร์เซ็นต์ ปีกทองคำปืนอ่าปืนทองคำต้าหลัวขั้นหนึ่งนะครับ Attack หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า skill เพิ่ม damage สองเปอร์เซ็นต์ เกราะส่วนหวงขั้นหนึ่ง เอช พี สูงสุด ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า Defense สามร้อยสิบสาม skill ต้านทาน damage ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ หยวนซั่วหยวนซั่วแตกขั้นหนึ่งนะครับ เอช พี สูงสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า Defense หนึ่งร้อยแปดสิบแปด skill ต้านทาน damage ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ตัวนี้คือกระบี่ส่วนน้ำแข็งขั้นหนึ่งนะครับ เอช พี สูงสุด หกร้อย หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ Defense สามร้อยสิบสาม skill ต้านทาน damage อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้กระบี่หลีหัวนะครับขั้นหนึ่ง เอช พี สูงสุด หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ Defense สองร้อยห้าสิบ skill ต้านทาน damage อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และก็สุดท้าย ติ่งจีนโบราณไฟสวรรค์ขั้นหนึ่ง เอช พี สูงสุด แปดพันสองร้อยห้าสิบ Defense หนึ่งร้อยแปดสิบแปด skill ต้าน damage อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังมี skill ชุด เอฟเฟกต์ชุด ถ้าหากเป็น สาม ชุดนะครับ สาม ชุด เอช พี สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย Defense เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ห้า ชุดนี่ Attack อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเป็น skill ชุด เจ็ด ชุดนะครับ ตีบวกร่างคุณสมบัติพื้นฐานของเซตสมบัติวิญญาณเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้มูลค่า สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะ ถ้าพอถ้าอยากได้พลังรบเพิ่มก็จัดได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นแพ็คตั๋วอัญเชิญแสงดาวก็ สัตว์ขี่เอยสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้อัญเชิญสัตว์เลี้ยง เก้าสิบเก้า บาท อัญมณีกลายพันธุ์ หนึ่งเม็ด ห้าสิบเก้า บาท ลูกแก้วชั้นยอด เจ็ดสิบ ดวงนะฮะ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ผลึกฟูไรขั้นสูง สาม ร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ อัญมณีกลายพันธุ์อันนี้ สิบ เม็ดนะครับ สามร้อยยี่สิบเก้า แพ็คอัญมณีโชค หกร้อยสี่สิบเก้า อันนี้เป็นแพ็คตั๋วล่าขุมทรัพย์นะครับ ยี่สิบ ใบ หกร้อยสี่สิบเก้า แพ็คล่าขุมทรัพย์ชั้นกลาง สามสิบ ใบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็แพ็คธาตุนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก เม็ด อันนี้ธาตุม่วง อันนี้แพ็คธาตุส้มนะครับ <coughs> สามเม็ดโอ้ยสาอ่าได้หนึ่งเม็ดนะ สามอันได้หนึ่งเม็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ แต่ก็มี เพ <coughs> ชรให้ด้วยนะ แพ็คสัตว์ขี่สีส้มนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้สัตว์ขี่ อุปกรณ์สัตว์ขี่สีส้มก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จัดไปเลย อันนี้เลือกได้ไหม เลือกอุปกรณ์ อ่า นี้เลือกได้นะครับ แพ็คอัญมณีตำนานโชค สองพันหนึ่งร้อย นะครับ อ่า อันนี้ก็ของเทพนะ <laughs> ของเทพ วัดพอยังไม่มีนะ แพ็คล่าขุมทรัพย์ดีลัก หกสิบ ใบ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ อันนี้คือ หากเรามีสตังค์ เพื่ออยาก up level อ่า up พลังรบไวๆนะ ก็สามารถจัดหามาได้นะครับ แต่บอสพอก็จะข้ามในส่วนนี้ไปก่อน <laughs> เรามาวงล้อโชคกันเลยนะฮะ บอสพอมี อ่าคูปองตั๋วสุ่มรางวัลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็เก็บมา สองสาม รอบแล้วแหละนะครับ คือ ตั๋วสุ่มรางวัลนี้มันสามารถดองได้นะครับ ก็อยากแนะนำให้ดองเอาไว้ก่อนจนครบ เก้าสิบ อันนะครับ เพราะ สามสิบ อันมันการันตี รางวัลใหญ่หนึ่งชิ้น รางวัลใหญ่มันมี สาม ชิ้น ก็เก็บไว้ เก้าสิบ อันนะครับ สำหรับรางวัลเล็กๆน้อยๆก็จะมีอัญมณีรังสรรค์ ตราอินทนูไม่ย่อท้อ การ์ดเตือนเติมเงิน สาม บาท อันนี้หีบสุ่มขั้นสิบนะครับ แต่ถ้ามันอันนี้มันตามตามเลเวลเรานะ ตาม การจุติของเรานะครับ อันนี้อัญมณี เอช พี ตัวนี้แก่นแท้ธาตุเยอะเลยในในคลัง อันนี้ก็แก่นแท้ธาตุนะครับ อ่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ บอสพอจะจัด สัก เก้าสิบ ครั้งนะครับ เพื่อที่จะเอาสิ่งที่ต้องการนั่นก็คือเครื่อง อาประดับเซตซินเทียนะไวเอมเบเนียมนี่ครบแล้วนะครับ ก็หาได้จากกิจกรรมนี้แหละ ซินเทียบอสพอมีเฉพาะแหวนอ่าสร้อยนะครับ จะมาเอาแหวนสักหนึ่งวง แหวนเนี่ยถ้าเอฟเฟกชุด สอง ชุดก็คืออัตราโจมตีเหนือชั้นบวก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack Bonus เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คงจะได้แค่แหวนหนึ่งข้างนะ ในรอบนี้ รอบใหม่ก็เอาอีกข้างหนึ่งนะครับ เก็บสะสมเอาไว้ อ่ะ สุ่มไปเลย เก้าสิบ ครั้ง อ่า เราก็ข้าม cutscene นะฮะ มันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เท่าไหร่นะเนี่ย อ่า คงเหลือ สิบ ครั้งก็คือจะได้รางวัลใหญ่นะฮะ ตึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้ว หมุนรางวัลใหญ่อีก สามสิบ นะ สิบ อีก ยี่สิบ ครั้งก็จะได้รางวัลใหญ่ไป โอเค ได้รางวัลใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง สาม อย่างเนาะ ตอนนี้บอสพอมีพลังรบอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านเก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะฮะ เลยใส่ลูกแหวนเข้าไปเนี่ย มันจะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านไหม ไม่แน่ใจ ลองใส่ดูเลยดีกว่า ของเยอะแยะเลยนะ <laughs> โอเค อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหน อันนี้ก็ หนึ่งเนาะ ใช้ไปเลยนะครับ เอาผลไม้ อ่า อินไปก่อนนะ ตัวนี้ก็ อันนี้เป็นสุ่ม ที่ได้จากเมื่อกี้นะครับ อึด อ่า โอเค ตัวนี้อยากได้ อ่า ซินเทีย ซินเทียหนึ่งชิ้นนะครับ อ่า ใช้ก่อน ซินเทียอยู่ไหน ตรงนี้ ซินเทียหนึ่งชิ้น อ่า เดี๋ยว เออ เช็คเพื่อความชัวร์ <laughs> โอเค เปิดนะครับ ใช้เอาแหวน หนึ่งวงนะ เปิดหีบไปเลยนะครับ หนึ่งแหวนหนึ่งวงให้พลังรบขึ้นมาเท่าไหร่ดูสิ จืด อ่า สามหมื่นนะครับ ตอนนี้บอสพอพลังอยู่ที่ เจ็ดหมื่น อ่า อีกสองหมื่นกว่านะ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ น่าจะได้ละ โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีอะไรบ้างนะ อ่า ลองดูเพิ่มเติม อ่า ตรงนี้นะ เมื่อกี้ ผลไม้ อิน เพิ่มไปอีก หกพัน นะครับ โอเค เหลือ อ่า ฝังอัญมณีนะฮะ เมื่อกี้ก็ได้อัญมณีมาฝังนะ แบบสุ่ม ตัวนี้ได้เท่าไหร่ ตัวนี้ได้ไป สามหมื่น อ๋อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านแล้วนะครับ ตอนนี้ มันเจียมไปเลย <laughs> โอเค อันนี้บวกเสริมไม่เกี่ยวนะ ลองดูสิ อ่า ชุดเทพก็ไม่มี เมื่อกี้ก็ได้ไอ้ แหวนเนาะ แต่มันต้องใช้เท่าไหร่ ต้อง ต้องให้ไอ้ก่อนหน้านี้มันเต็มก่อนนะครับ มันยังไม่มีนะ เนี่ย ตีแหวนเนี่ยนะ เลื่อนขั้น โอเคนะครับ ตอนนี้บอสพอก็พลังลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน เป็น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะพอมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ